ขันธ์ห้าเป็นภาระหนัก ให้อุตส่าห์วางเสีย แม้ถึงจะยึด ก็แต่ทำเนา เป็นของอาศัยชั่วคราว เป็นของมีโทษ ดังภาชนะขอยืมกันใช้ชั่วคราว ของสำหรับอยู่อาศัยชั่วครั้งชั่วคราว ร่างกายก็อาศัยชั่วคราวหนึ่ง อย่าถือเป็นจริงๆ ถือเป็นของอาศัยชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น ถึงมีทุกข์บ้าง ก็หน่อยหนึ่ง ขันธ์ทั้งห้านี้เป็นภาระ จะต้องดูแลเอาใจใส่ พิทักษ์รักษา เมื่อนำขันธ์ห้า คือภาระนี้ไป ถ้าว่าขืนยึด ปล่อยวางไม่ได้ ในขันธ์ทั้งห้า เป็นทุกข์ในโลก ถ้าปล่อยวางได้ เป็นสุข ขันธ์ ถ้าปล่อยวางแล้ว ขันธ์อื่นๆ จะเอามาเป็นภาระไม่ได้ ถ้าเอามาเป็นภาระ ก็เป็นเชื้อเป็นที่ตั้งของตัณหา จะถอนไม่ออก ถ้าไม่เอาเป็นภาระแน่ จะถอนตัณหา ทั้งราก ปล่อยให้ถึงที่สุด ปล่อยได้ ไปอยู่กับอะไร ต้องไปอยู่กับกายธรรม เมื่ออยู่กับกายธรรม ใจเหมือนอยู่ในนิพพาน สบายแสนสบาย แสนสำราญ โอวาทธรรม พระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ